ทางครม.มีการอนุมัติหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะ มาดูเรื่องแรกที่น่าสนใจกันก่อนนะคะ ก็คือทางครม.มีการอนุมัติแผนเพิ่มการผลิตบุคลากรสาขาการพยาบาล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ นี่เป็นข่าวดีนะคะสำหรับทางเราๆทั้งหลายนะคะ ที่ก็อาจจะมีบ่นกันบ้างว่าอ่ะคุณหมอไม่ค่อยพอหรือเปล่าในต่างจังหวัดนะ
ครับ อืม อืม
ในต่างจังหวัดเนาะ
ครับ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะที่ประชุมครม.ค่ะมีการอนุมัติแผนเพิ่มการผลิตบุคลากรสาขาการพยาบาล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตามที่กระทรวงอวเสนอค่ะ โดยแผนดังกล่าวนั้นทางท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการให้มีการผลิตพยาบาลเพิ่ม สำนักงานปลัดกระทรวงอวก็ร่วมกับสภาการพยาบาลจัดทำแผนเพิ่มการผลิตบุคลากรสาขาการพยาบาล
ครับ
เนื่องจากพยาบาลนั้นเป็นสาขาที่มีความจำเป็น แล้วก็ยังขาดแคลนอยู่มากค่ะ และยังต้องและยังมีผู้ที่ต้องการเรียนสูง ซึ่งจากการสมัครบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระบบ ที แคส นะคะ
ครับ
มีผู้ที่มาสมัครแล้วก็เลือกสาขาพยาบาลมากที่สุดเป็นลำดับที่หนึ่งเลยค่ะ
ครับ
มากถึง หนึ่งแสนหกพันสามร้อยสี่สิบหก คน เยอะมากนะคะ คิดดูว่าอ่ะปีนี้เนี่ยน้องๆน่าจะสักประมาณ หกแสน เจ็ดแสน คนนะ
ครับ
ในในประมาณหนึ่งในหก
อืม
หนึ่งในเจ็ดเนี่ยเลือกที่จะเรียนพยาบาลนะคะ
ครับ อืม
โดยโครงการเพิ่มการผลิตบุคลากรสาขาพยาบาลศาสตร์ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะก็เป็นโครงการต่อเนื่องระยะที่สองค่ะ
ครับ
มีเป้าหมายผลิตพยาบาลวิชาชีพให้มีอัตราส่วนพยาบาลต่อประชากรในภาพรวมของประเทศอยู่ที่ หนึ่งต่อสามร้อยยี่สิบหก ค่ะ
ครับ
และเมื่อสิ้นสุดโครงการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ ก็ เมื่อสิ้นสุดโครงการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ยเขาตั้งเป้าไว้เลยว่าจะมีพยาบาลต่อบุคคลทั่วไปเนี่ยก็คือ หนึ่งต่อสามร้อยยี่สิบหก จากปัจจุบันที่มีอยู่ในอัตรา หนึ่งต่อสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนั้นองค์การอนามัยโลกนะคะ ดับเบิลยู เอช โอ เขามีการกำหนดให้สัดส่วนที่เหมาะสมคือประมาณ หนึ่งต่อสองร้อย นะ ซึ่งประเทศไทยก็ยังต้องผลิตเพิ่มอีกจำนวนมากทีเดียวค่ะการผลิตพยาบาลวิชาชีพนั้นจะรับนักศึกษาจำนวน
อืม
ห้า รุ่นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ จำนวน สี่หมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ คน โดยมีสถานสถาบันการศึกษาพยาบาลเข้าร่วมโครงการ หกสิบสอง สถาบันค่ะ ประกอบไปด้วยสถาบันอุดมศึกษาในสังกัดกระทรวงอว สามสิบเอ็ด แห่ง สถาบันอุดมศึกษาสังกัดกระทรวงสาธารณสุข สามสิบ แห่ง และสถาบันอุดมศึกษาสังกัดกรุงเทพมหานครอีกหนึ่งแห่งค่ะทางนี้นะคะ ตามแผนการผลิตบุคลากรสาขาการพยาบาลเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพั พันเก้าร้อยแปดสิบห้า คนนั้น งบประมาณที่ขอรับการสนับสนุนประมาณกว่า เจ็ดพันสามสิบสามล้านบาทค่ะ
ครับ
โดยคำนวณในอัตราค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทต่อคนต่อหลักสูตร ที่สำคัญเลยกระทรวงอวนะคะ จะร่วมกับสภาการพยาบาลวางแผนการผลิตอาจารย์พยาบาลเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะได้มีการขยายการผลิตพยาบาลให้เพิ่มมากขึ้นอย่างเพียงพอในอนาคตด้วยค่ะ
ครับ
อย่างไรก็ตามนะคะ นอกจากเร่งผลิตพยาบาลแล้วก็จะเร่งทำงานคู่ขนานไปด้วย ก็คือจะไปหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม
เพื่อดูแลด้านสวัสดิการและค่าตอบแทน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการทำงาน รวมทั้งกรอบอัตราบรรจุ เพื่อให้เกิดความมั่นคงในวิชาชีพกันด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับใครที่อยากเรียนพยาบาลนะคะ
ครับ อืม
ก็รับเพิ่มเนาะ พยาบาลนี่ก็สำคัญพอๆ
ครับ สำคัญ สำคัญ
พอกันนะคะ คุณหมอเนี่ยก็เป็นคนตรวจดูว่าเราเป็นโรคอะไรนะคะ
ครับ อืม
ส่วนคุณพยาบาลก็จะมาดูแลเรานะบางทีไปโรงพยาบาลเนี่ยเจอพยาบาลมากกว่าหมอนะคะ
ครับ อ่า เจอเจอพยาบาลมากกว่า
อืม
เพราะเพราะว่าปริมาณของพยาบาลนี่มีจำนวนมากกว่าหมอเป็นหลายเท่าเหมือนกันนะครับ